เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้รู้
ให้เราสื่อสารผ่านดวงตา ทุกครั้งที่มองกันให้เธอรับและรู้ไว้ว่าฉันไม่เคยหายไปดาวบนฟ้าที่
ท่านคือบุคลากรที่สำคัญของประเทศไทยนะ เมื่อกี้เดินเข้ามาก็ตื่นเต้นแทน ลูกๆที่จบการศึกษา และทราบจากท่านผอ.วิทยาเมื่อกี้ตอนก่อนมานี่ก็นั่ง คุยกันว่าทุกคนเหมือนมีการจองตัวมาแล้วนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจอย่างยิ่งนะ สำหรับ ครูบาอาจารย์ ที่ผลิตลูกศิษย์มาแล้วลูกศิษย์มีงานทำ มีอนาคตที่ดี ถึงแม้จะฟังข่าวไม่ค่อยดีว่าการศึกษาไทยจะอยู่ลำดับหลังๆ แต่ถ้าอาชีวะผมว่าไม่ได้อยู่หลังเลยนะอยู่ลำดับที่อะไรนะเมื่อกี้ท่านบอก to be number one <laughs> อาชีวะต้องเป็นอันดับหนึ่งนะ
เท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป เช่นเดียวกับคำ
จงดลบันดาลให้ผู้สำเร็จการศึกษาผู้ร่วมงานประสบแต่ความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนามีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าสืบไป
แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้ only one love song for you เพลงที่ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมาย ฉัน อีกแล้ว ปีผ่านไป ฉันจะอยู่ตลอดไป